เอาละจ้ะ โอ้ เห็ดไข่จ้ะ มาบ่าวตาล งามคัก อ๋อ พี่น้อง
ใหญ่คักครับ
จูม สวัสดีจ้า พบพ้อกับสาวอามคือเก่าเนาะจ้ะ นี่สาวอามกับพาพี่พาน้องมาขึ้นดอยสูงหาเห็ดคือเก่าแล้วจ้ะ พ้อแล้วค่ะ เห็ดไข่จ้ะ ไข่งามๆ เลยจ้ะ ทันได้ฮ้องตาอยู่เนาะจ้ะ มันๆ ไว้ก่อนจ้ะ ไป ไปถึงกับสาวอามคือเก่าจ้า พี่น้อง พ้อของดีเลยจ้าจ้ะ ขึ้นมาได้จักคราว มาพ้อไข่ มาพ้อจูมเห็ดละโงกจ้ะ อุ้ย ใหญ่ใหญ่มึงเลยจ้ะ ใหญ่กว่าหน้าสาวอามเด้อค่ะ อุ้ย งามคัก อุ้ย เห็ดไข่จ้ะ สาวอามไปพ้อมาอีกเลยเด้อจ้ะ นี่หมู่หนึ่ง เอ้ย เห็ดไข่จ้ะ เด้อ สาวอามไปพ้อมาหมู่หนึ่งเด้อจ้ะ เห็ดไข่หมู่เดียว เห็ดเผิ้งซาทองจ้ะพี่น้อง สองดอกเลยจ้ะ อุ้ย ขาเพิ่นบักยาวหนึ่งจ้ะ โอ้ย อีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกนี้มันเฒ่าแล้ว ดอกงามคักเนาะ บ่าวตาล
งามเนาะ
มื้อนี้ก็มากับบ่าวตาลสองคนเนาะจ้ะ ขึ้นดอยหาเห็ด มาซาวเบิ่งคือเก่าล่ะจ้ะ ดอยใหม่เนาะจ้ะเนาะ บ่คิดบ่พ้อว่าสิได้เนาะจ้ะ มาซาวเบิ่งเนาะจ้ะ ซาวเบิ่ง อุ้ย ขาแม่บ่าวตาล พุ่น
งามคักดอก
งามเนาะ พี่น้อง เห็ดอ่านจุ่มนี่เนาะ บ่าวตาลจุ่มนี่
จ้ะ งามครับ
พี่น้อง มื้อนี้พ้อของดีจ้ะ พ้อของดีจากป่า พี่ บ่าวตาล ถ่ายพี่น้อง เอ้ย งามคักเนาะจ้ะ เดี๋ยวสาวอามสิเปลี่ยนมีดเด้อค่ะ เปลี่ยนมีดจิ้มเอาก่อนเนาะจ้ะ สาวอามสิจิ้มเอาเด้อค่ะ ได้บ่บุ มันอยู่เลิกเนาะค่ะ คันบ่ได้สาวอามก็สิหักเอาแล้วจ้ะ โอ้ ดอกยางไงเลยเนาะ
ไงครับ
ดอกเดียวปนอิ่มเบิดครอบครัวแล้วค่ะ นะ พี่เด้ออีกจุ่มหนึ่งจ้ะ จุ่มนี้เราได้บ่เนาะพี่น้อง
ไงครับ
อยู่ในข้างนอกใบตัน อุ้ย น่ะเนาะ ขาตะเปาะอยู่ค่ะ นี่เบิ่งเนี่ยจ้ะ สองดอกเกือบเต็มตาแล้วค่ะ ถึงดอกเห็ดด่านเนาะค่ะ พออีกแล้วค่ะ ทีนี้สาวอามก็สิไว้เด้อค่ะ อามสิบ่เอา เอาสองกีบจ้ะ หมู่เดียวกันเด้อค่ะ หลายดอกอยู่เด้อบ่าวตัน นี่สาวอามก็สิไว้เด้อค่ะ งามคักค่ะ พี่น้อง พ้อเห็ดปวกจ้ะ เอ้ย เป็นจุ่มเลยเนาะบ่าวตัน งามคัก สาวอามขอเปลี่ยนมีดเด้อค่ะ เปลี่ยนมีดจิ้มเด้อค่ะ อุ้ย พุ้นน่ะ งามคัก โอ้
มีแต่ดอกงาม
มีแต่ดอกงามๆจ้ะพี่น้อง เห็ดปวกดอยเด้อค่ะ จุ่มงามเลยค่ะ ขาเพิ่นแหม น่ะ อุ้ย ขา ขางามคักจ้ะ เห็ดปวกดอยเนาะค่ะ เป็นหมู่เลยจ้ะนี่เห็ดปวกนี่ เห็นไหมจ้ะ
มีพุ่นอีกหมู่หนึ่งครับ
ขอบคุณอีกหมู่หนึ่งเด้อค่ะ บ่าวตัน ย่างไปเด้อค่ะ ย่างให้พี่น้องเบิ่งเลยค่ะ จุ่มใหญ่ค่ะเด้อค่ะ
นี่ก็หมู่หนึ่งครับ
หมู่เดียวกันเด้อจ้ะ สาวอามขออ้อมมาทางพี้เด้อค่ะ สาวอามสิมาจิ้มมาทางพี้ จิ้มเลยค่ะ จิ้ม จิ้ม จิ้มเอา จิ้มเอา
จักดอก
เป็นหมู่เลยค่ะนี่ โอ้ย ว่ามันเป็น 10 กว่าดอกพุ่นบ่จ้ะ โอ้ย ขาแม่บ่าวตัน ยาวคักจ้ะ โอ้ย หักปกๆ เลยค่ะ งามคักจ้ะ งามเลยค่ะ เห็ดไข่จ้ะ มาบ่าวตัน งามคัก เห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่หรือว่าบางคนเขาเอิ้นก็เห็ด เอิ้นเห็ดด่านเนาะค่ะ สาวอามเอิ้นเห็ดไข่จ้ะ พ้อเห็ดผึ้งสาดจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งสาดดอกหนึ่งค่ะ พวกที่เผาตามจูมมัน จูมมันเลยค่ะ อุ้ย ขาไหม นี่จ้ะ อุ้ย จีมันงามๆ เลยค่ะ ผุ่นจีหนึ่งบ่าวตัน อุ้ย งามๆ เลยเด้อค่ะ
อีก
คือเป็นบานค่ะ ทั้งบานทั้งจุ่มเนาะบ่าวตัน มาซาวเบิ่ง บ่คิดบ่พ้อว่าสิได้เนาะค่ะ มาซาวเบิ่งดอยใหม่เนาะค่ะ
เห็ดเผิ้งข้างหน้า
เห็ดเผิ้งข้างหน้าจ้ะ เห็ดเผิ้งสาดจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งสาดเนาะจ้ะ ดอกนี้ก็เปื่อยแล้วค่ะ เอาบ่ได้นะจ๊ะ ไปฮอดเฮือนมันก็จะเละเบิดจ้ะ เอาไว้เป็นเชื้อเนาะค่ะ มาเบิ่งอันนี้เด้อค่ะ อาด มาบ่าวตัน แม่ โอ้ย งามคักจ้ะ เก็บก่อน เก็บ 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 โอ้ย งามคักจ้ะ
จิ้มได้บ่
จิ้มได้บ่เนาะค่ะ สาวอามก็สิตัดเอาเลยเนาะค่ะ ออด ขาไหม พี่น้อง ใหญ่กว่าหน้าสาวอามเด้อค่ะ ดอกใหญ่ค่ะจ้ะ เห็ดละโงกไข่เหลืองค่ะ เห็ดละโงกค่ะ เห็ดละโงกขาวนะจ๊ะ เห็ดแดงใหญ่จ้ะ อ๋อ พี่น้อง
ใหญ่ครับ ครับ
จูมบักใหญ่เนาะ เฮ้ย พ้อห่างๆ ล่ะค่ะพี่น้อง พ้อห่างๆ เนาะ เห็ดละโงกนะ เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งสาดจ้ะพี่น้อง ลายตา ดอกใหญ่คัก เห็ดแดงใหญ่ค่ะ เห็ดแดงใหญ่จ้ะพี่น้อง จุ่ม เห็ดไข่ค่ะ โอ้ย เห็ดลงมาแต่
ขี้น้อยอยู่ ปกไว้แล้ว
นี่ปกไว้ซะนะ เห็ดแดงใหญ่จ้ะ จ้านี่ก็ผลงานของเฮานะคะ ผลงานของสามบ้านนากับบ่าวตาลเนาะจ้ะ สามไปได้เฮ็ดผึ่งซาทองหมู่หนึ่งเนาะค่ะ ได้มาหมู่หนึ่งสามลงไปตะลุมนะจ๊ะบ่าวตาลก็บ่ได้ไปนำเนาะค่ะได้เต็มตาพอดี
บัด
คลิปนี้สามก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสามบ้านนาในเด้อค่ะ คลิปนี้สามก็ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะจ๊ะ คลิปนี้สามสิลาพี่ลาน้องไปก่อนพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ